ธรรมนิยายอิงชีวประวัติของพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา ชุดกองทัพธรรม โดยสุชีพปุญญานุภาพ กองทัพธรรมตอนที่สี่สิบ ผู้เจียมตัวที่ทำงานใหญ่ ผู้เจริญทั้งหลาย ท่านพระสารีบุตรแม้จะเป็นผู้มีความรู้มากมีปัญญามากซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาทรงตั้งไว้เป็นเอตทัคคะ ในฐานะเป็นผู้เลิศทางมีปัญญา ในฐานะเป็นอัครร่วมกับพระโมคคัลลานะ นับเป็นตราชูและเป็นประมาณคือแบบอย่างของภิกษุผู้เป็นสาวกทั้งหลาย แต่ท่านก็มีความเจียมตัวสำรวมระวัง และเป็นผู้พร้อมจะขอโทษเมื่อเห็นว่าผู้ใดเข้าใจว่าท่านล่วงเกิน นอกจากนั้นท่านยังสรรเสริญความเป็นผู้มีน้ำใจหนักแน่นไม่มักโกรธจนเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปท่านบำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างได้จริงๆ หนึ่ง ท่านผู้เจริญทั้งหลายพราหมณ์ผู้หนึ่งได้ยินกิตติศัพท์ ว่าท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องไม่โกรธใคร ก็เห็นเป็นเรื่องที่น่าขบขัน ไม่น่าเชื่อจึงลองดูด้วยตนเองภายหลังที่ได้โต้เถียงกับผู้อื่นผู้กล่าวสรรเสริญคุณของท่านแล้ว ในขณะที่ท่านเดินเพื่อบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่งพราหมณ์ผู้นั้นจึงเดินตามไปข้างหลัง ทุบหลังของท่านพระสารีบุตรอย่างแรง พระเถระมิได้แสดงอาการแม้แต่เหลียวจะแม้เหลียวมาดูว่าใครประทุษร้ายท่าน คงเดินไปตามปกติ ซึ่งได้ยังความเร่าร้อนภายในให้เกิดแก่พราหมณ์ผู้นั้นเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์ผู้นั้นสำนึกในความผิดของตนและเห็นจักษุในคุณธรรมของพระเถระ จึงก้มลงกราบแทบเท้ากล่าวคำขอขมา พระเถระจึงถามถึงเรื่องที่ขอขมานั้นเมื่อได้ทราบว่าพราหมณ์ทดลองดูว่า จะเป็นผู้อดทนหรือไม่ ท่านก็ตอบทันทีว่าท่านยินดียกโทษให้ พราหมณ์กล่าวว่า ถ้าท่านยกโทษจริงก็นิมนต์ไปฉันที่บ้านของตน พราหมณ์จึงยื่นมือไปขอรับบาตรมาถือซึ่งพระเถระก็มอบให้แต่เหตุการณ์ที่พราหมณ์ผู้นั้นเดินตามแล้วทุบหลังพระเถระนั้น ได้มีผู้รู้เห็นเป็นอันมาก และเนื่องจากชนทั้งหลายเคารพบูชาในพระเถระอย่างยิ่งจึงพากันโกรธเคืองพากันฉวยท่อนไม้ก้อนดินเป็นต้นจะช่วยกันทำร้าย เมื่อเห็นพระเถระมอบบาตรให้พานถือจึงไปขอร้องให้ท่านรับบาตรคืนมาพวกตนจะจัดการกับพราหมณ์นั้นเอง พระเถระจึงถามว่า พวกท่านจะทำอย่างไรกับพราหมณ์นั้น มนุษย์ทั้งหลายจึงกล่าวว่าพราหมณ์นั้นจะประทุษร้ายท่าน พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจึงต้องจัดการ พระเถระกลับกล่าวว่าเมื่อพราหมณ์นั้นประทุษร้ายข้าพเจ้ามิได้ประทุษร้ายพวกท่าน ทั้งประทุษร้ายแล้วก็ได้ขอโทษแล้วขอพวกท่านทั้งหลายจงกลับไปเถิดอย่าถือโทษพราหมณ์เลยให้เป็นอันยุติกันเพียงนี้ พราหมณ์นั้นจึงได้รอดจากการถูกมหาชนทำร้ายด้วยประการฉะนี้ สอง ผู้เจริญทั้งหลายในสมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรถูกภิกษุรูปหนึ่งกล่าวหาว่า ทำผ้าสังฆาติพาดใบหูแล้วไม่ขอขมา จึงไปฟ้องต่อสมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ตรัสให้พาพระสารีบุตรเข้าเฝ้าเพื่อซักไซ้ไต่ถามแต่ข่าวนี้กลายเป็นเรื่องน่าสนใจของภิกษุทั้งหลายเป็นอันมาก แม้พระโมคคัลลานะและพระอานนท์ก็รีบมาสู่พระวิหารเพราะแต่ละท่านเหล่านั้นต่างก็หวังว่าจะได้ฟังคำบรรลือสีหนาทในทางธรรมของพระธรรมเสนาบดี มูลเหตุที่ภิกษุนั้นจะกล่าวโทษพระสารีบุตรก็ด้วยปรารถนาจะให้พระเถระทักทายปราศัย แต่ในขณะที่ภิกษุยืนอยู่มากรูปด้วยกันพระสารีบุตรทักทายไม่ทั่วถึง จึงนึกเคียดแค้นว่าเหตุไฉนจึงมองข้ามตนไป เมื่อมีโอกาสที่เผอิญผ้าสังฆาติของพระสารีบุตรถูกเพียงตัวเล็กน้อยก็ถือเอาเลสไนกล่าวหาว่าทำผ้าสังฆาติพาดใบหูแล้วไม่ขอโทษ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกข้อความนั้นในที่ประชุมเกี่ยวกับข้อกล่าวหาของภิกษุนั้น พระสารีบุตรเถระเจ้าจึงพรรณนาความรู้สึกของท่าน ต่อการมีชีวิตในโลกนี้ เคยเปรียบตัวเองเสมอด้วยดินบ้างน้ำบ้างไฟบ้างลมบ้าง เมื่อมีคนทิ้งของโสโครกหรือมูดคูดเขละ หนองเลือดใส่ก็มิได้แสดงอาการเกลียดชังเหนื่อยหน่าย หรือเปรียบเหมือนผ้าเช็ดเรือนที่ใช้เช็ดของโสโครกมีประการต่างๆ ผ้านั้นก็ไม่แสดงอาการโกรธเคือง หรือมิฉะนั้นเปรียบเหมือนเด็กซึ่งเป็นลูกคนจัณฑาลอันเป็นคนสกุลต่ำเป็นที่ถูกเหยียดหยามของคนทั้งหลาย เมื่อเข้าไปสู่คามะหรือนิคมย่อมเจียมตัวเป็นอันดี หรือเปรียบเหมือนโคที่ถูกตัดเขา ถูกฝึกให้ดีแล้วเดินไปตามถนนหนทางหรือตอกซอยไม่ขวิดไม่ประทุษร้ายใคร หรือเปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่รักสวยรักงามเมื่อมีใครนำศพงูศพสุนัขมาแขวนคอไว้ย่อมเบื่อหน่าย ตัวท่านเองก็มีความรู้สึกในชีวิตร่างกายเหมือนซากศพมิได้หยิ่งผยองลำพองใจประการใด นอกจากนั้นถ้าจะเปรียบเทียบด้วยการแบกหม้อน้ำมันเหลวซึ่งมีรูรั่ว น้ำมันรั่วรดอยู่ตลอดเวลาย่อมไม่มีแก่ใจจะลำพองหรือถือดีตัวท่านที่บริหารร่างกายอยู่ทุกวันนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนแบกหม้อน้ำมันเหลวฉะนั้น ความตั้งสติในกายของท่านอาจไม่รอบคอบเป็นเหตุให้ทำสังฆาติกระทบเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์แล้วมิได้ขอโทษก็เป็นได้ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเมื่อพระสารีบุตรกล่าวพรรณนาความรู้สึกของท่านที่มิใช่ผู้หยิ่งหรือลำพองใจมีความรู้สึกเจียมตัวอยู่เสมอเช่นนี้ภิกษุผู้กล่าวหาก็สลดใจ แล้วกล่าวขอขมาที่อ้างเลสไนเพียงเล็กน้อยแล้วกล่าวหาท่าน สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าผู้ใดสำนึกตนว่าผิดแล้วทำคืนเสียให้ถูกทำย่อมชื่อว่ามีความเจริญในอริยวินัยดังนี้ สาม ผู้เจริญทั้งหลาย ในยามที่เกิดความไม่สงบอันเนื่องมาแต่ความคิดขัดแย้งแข่งดีของพระเทวทัตผู้มีบริวารมาก ผู้คิดจะตั้งตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองจึงคิดการให้พระเจ้าอาชาติศัตรูมาเป็นพวก ยุยงพระราชาให้ยึดเอาราชอาณาจักรจากพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระบิดาโดยจับขังไว้ แล้วปล่อยให้อดถึงสวรรคตในที่สุดเมื่อได้กำลังทางบ้านเมืองส่งเสริมแล้วก็กราบทูลสมเด็จพระบรมศาสดาขอเป็นผู้บริหารสังฆมณฑลต่อไปเองโดยอ้างว่าพระศาสดามีพระชนมายุแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสปฏิเสธก็หาวิธีทำร้ายส่งนายขมังธนูหลายคนไปยิง แต่นายขมังธนูก็มิได้ยิงกับเลื่อมใสประกาศตนเป็นสาวกของพระศาสดา ในเมื่อได้สดับพระพุทธโอวาทอันประกอบด้วยอัตธรรม ในวาระที่สองพระเทวทัตลงมือเองคือขึ้นไปอยู่บนเขาคิชกูฏเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จผ่านก็ผลักหินก้อนใหญ่ลงมาหวังจะให้ทับหรือกระทบจนถึงแก่พระชนมชีพแต่หินนั้นก็ไม่กระทบเพียงแต่สะเก็ดเล็กๆกระเด็นมาต้องพระบาททำให้เกิดอาการห่อพระโลหิต ภิกษุทั้งหลายทราบเรื่องก็พากันอยู่ยามแวดล้อมพระผู้มีพระภาคในราตรี ท่องบนสาธยายด้วยเสียงอันดังด้วยเกรงว่าพระเทวทัตจะส่งคนมาทำร้ายพระศาสดา เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงทราบก็ทรงห้ามการอยู่ยามแวดล้อมนั้นเสียสั่งให้กลับไปสู่วิหารของตนเพราะตถาคตย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่น จึงไม่ต้องมาอารักขาคุ้มครอง นอกจากนั้น ยังทรงแสดงด้วยว่าศาสดาห้าประการต้องอาศัยหรือหวังความคุ้มครองจากสาวกคือศาสดาผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์มีการหาเลี้ยงชีพไม่บริสุทธิ์และแสดงตนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ มีการตอบคำถามไม่บริสุทธิ์มีญาณทัศน์ไม่บริสุทธิ์มีการแสดงธรรมไม่บริสุทธิ์ในทางทั้งห้านั้น ส่วนตถาคตไม่ต้องหวังความคุ้มครองจากสาวกเพราะมิได้เป็นดังนั้น ในวาระที่สามเทวทัตได้ติดต่อกับควานช้างของพระราชาให้ปล่อยช้างนาลาคีรีทำร้ายพระผู้มีพระภาคในขณะที่เสด็จผ่านทางแคบโดยอ้างตนเป็นผู้คุ้นเคยของพระเจ้าอาชาติศัตรู เมื่อพรานช้างเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จผ่านทางแคบมาแต่ไกลจึงปล่อยช้างเพื่อทำร้าย ช้างก็ยกงวงหูตั้งวิ่งเข้าหา ภิกษุทั้งหลายเห็นเข้าจึงทูลเชิญพระผู้มีพระภาคให้เสด็จกลับหรือหลีกทางเสียแต่ก็ไม่ทรงหลีกคงดำเนินไปข้างหน้าตามปกติ เมื่อช้างเข้าใกล้ทรงแผ่อำนาจจิตประกอบด้วยเมตตาไปช้างนั้นก็กลับยืนนิ่งและเอางวงจับฝุ่นที่พระบาทพระศาสดามาโรยบนศีรษะของตน แล้วกลับสู่โรงช้างไป เมื่อเห็นว่าจะประทุษร้ายสมเด็จพระบรมศาสดาไม่สำเร็จ เทวทัตจึงเสนอข้อปฏิบัติห้าประการเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อข้อวินัยของพระบรมศาสดาให้คนทั้งหลายเห็นว่าข้อเสนอของเทวทัตเป็นเป็นไปเพื่อความเคร่งครัด เมื่อพระองค์ปฏิเสธและยืนยันทางสายกลางจึงแยกพวกตั้งตนเป็นศาสดาเป็นบริวารเป็นอันมาก แยกไปอยู่ณคยาศีสะประเทศเพื่อแข่งขันกับพระบรมศาสดา โดยมีภิกษุโกกาลิกะและอื่นๆร่วมเป็นพวกด้วยภิกษุที่เป็นบริวารนั้นโดยมากเป็นผู้บวชใหม่ไม่มีความรู้จริงจึงถูกเกลี้ยกล่อมได้โดยง่าย สมเด็จพระบรมศาสดาได้ส่งท่านธรรมเสนาบดีสารีบุตรพร้อมด้วยพระโมคคัลลานะไปเจรจากับภิกษุที่เป็นบริวารของเทวทัตซึ่งเมื่อได้แสดงธรรมให้ท่านเหล่านั้นฟังแล้วก็กลับใจเห็นชอบตามโอวาทพระเถระเจ้าพร้อมกันกลับมาสู่สำนักของพระศาสดาซึ่งได้ยังความโทมนัสให้เกิดแก่พระเทวทัตถึงอาเจียนเป็นโลหิต ผู้เจริญทั้งหลายในการปฏิบัติงานเป็นทูตเจรจาครั้งนี้สมเด็จพระบรมศาสดาสรรเสริญท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรว่าประกอบด้วยคุณธรรมของผู้เหมาะสมจะเป็นทูตแปดประการคือ หนึ่ง เป็นผู้รู้จักฟังคนอื่น สอง เป็นผู้รู้จักทำให้คนอื่นฟังตน สาม เป็นผู้มีการศึกษาดี สี่ เป็นผู้มีความทรงจำดี ห้า เป็นผู้รู้ความที่เขาพูด หก เป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นรู้ความที่ตนพูด เจ็ด เป็นผู้ฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ และแปด เป็นผู้ไม่ชวนทะเลาะวิวาท ผู้เจริญทั้งหลายนี่คือเหตุการณ์ตอนหนึ่งซึ่งท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เคยประกาศตนว่าเป็นผู้เจียมตนเหมือนคนสกุลต่ำเข้าสู่ที่ประชุมเหมือนโคถูกตัดเขาและถูกฝึกมิให้ทำร้ายใครได้ทำหน้าที่กู้ความยุ่งยากในพระศาสนาชักจูงพระสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูปให้กลับมาจากผู้คิดมิชอบเป็นการร่วมช่วยเหลือสมเด็จพระบรมศาสดาในยามสำคัญได้เป็นอย่างดี ผู้เจริญทั้งหลายตามธรรมดาการปกครองคณะสงฆ์เมื่อมีผู้เข้ามาอุปสมบทมากขึ้น บุคคลเหล่านั้นมีอัธยาศัยต่างๆกันดีบ้างเลวบ้างหยาบบ้างละเอียดบ้างผู้มีอัธยาศัยแล้วก็นำเอาความเคยชินในทางที่ไม่ดีติดมาในสมัยที่อุปสมบทแล้วด้วย ในสมัยหนึ่งมีภิกษุพวกอัสสชิ และปุณพสุกะคณะใหญ่ ซึ่งอยู่รวมกันในอาวาสณตำบลกิตาคีรีเป็นผู้ประพฤติย่อหย่อนประพฤติอนาจารคืออาการที่ไม่เหมาะสมไม่ควรมีประการต่างๆเช่นฟ้อนรำขับร้องประจบคฤหัสถ์เพื่อหวังลาภสักการะ มิใช่ทำตนให้เขานับถือด้วยคุณงามความดีนอกจากนั้นยังเล่นตลกคะนองมีประการต่างๆความทราบถึงสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสสั่งให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะสองอัครสาวก เดินทางไประงับเหตุร้ายชี้ให้เห็นอาบัติและทำปรับภาชนียกรรมเป็นการรักษาระเบียบแบบแผนวินัยไว้ให้ยั่งยืนสืบไป พระสารีบุตรเถระเจ้าพร้อมด้วยพระโมคคัลลานะ ก็รับภาระจัดการให้เรียบร้อยด้วยดีเป็นเหตุให้เหล่าภิกษุอลัชชีกระจัดกระจายคุมกันไม่ติดและบางพวกก็ต้องออกไปจากพระธรรมวินัย ห้า ผู้เจริญทั้งหลายเมื่อประดิษฐานสังฆมณฑลขึ้นแล้วการอบรมให้ภิกษุอยู่ประจำในอาวาสในทิศทั้งหลายเข้าใจคำสอนอันถูกต้องอันถูกอันควร สามารถชี้แจงโต้ตอบให้ผู้ไต่ถามได้ทราบก่อนย่อมเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งสมเด็จพระบรมศาสดามักจะทรงมอบให้พระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นผู้รับภาระอันสำคัญนี้เช่นในสมัยหนึ่งประทับอยู่เทวทหานิคมแคว้นสักกะ ภิกษุชาวปัจฉาภูมิซึ่งเดินทางไกลมาเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคปรารถนาจะเดินทางกลับสู่ถิ่นเดิมจึงเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมลา พระองค์ตรัสถามว่าเธอทั้งหลายลาสารีบุตรแล้วหรือเมื่อกราบทูลว่ายังมิได้ลาจึงตรัสสั่งให้ไปลาพระสารีบุตรและสรรเสริญพระสารีบุตรว่าภิกษุทั้งหลายสารีบุตรเป็นบัณฑิตย่อมเป็นผู้อนุเคราะห์เพื่อนพรหมจารีและผู้ประพฤติพรหมจรรย์ดังนี้เมื่อภิกษุชาวปัจฉาภูมิไปลาพระสารีบุตร เมื่อภิกษุชาวปัจฉาภูมิไปลาพระสารีบุตรท่านก็ชวนสนทนาถึงเรื่องที่อาจจะมีบัณฑิตที่เป็นกษัตริย์พราหมณ์คฤหัสถ์หรือสมณะไต่ถามถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งแนะวิธีตอบในทางที่ไม่เสียหายแก่สมเด็จพระศาสดา จะเป็นคำตอบอันถูกต้องโดยธรรมและไม่ถูกติเตียนนี่ ย่อมเป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรได้รับความไว้วางพระหฤทัยของสมเด็จพระธรรมราชาให้ควบคุมชี้แจงหลักธรรมของพระองค์ หก ผู้เจริญทั้งหลาย สมเด็จพระบรมศาสดาเคยเล่าถึงพระสารีบุตรเถระเจ้าพิจารณาเห็นแจ้งวิปัสสนาตามบทแห่งธรรมโดยลำดับ ตลอดเวลาหนึ่งเดือนคืออนุปุพพวิหารเก้าอันได้แก่รูปฌานสี่ อรูปฌานสี่และสัญญาเวทยิตตนิโรธ แล้วตรัสสรรเสริญว่าเป็นผู้มีความชำนาญมีบารมีในศีลสมาธิปัญญาและวิมุตติอันเป็นอริยะเป็นผู้หมุนธรรมจักรเจริญรอยตามที่ตถาคตหมุนไปแล้วได้ดีไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เจ็ด ผู้เจริญทั้งหลายในสมัยหนึ่งเป็นวันอุโบสถ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปราสวันในนิคมชื่อนลกะปานะ เมื่อทรงแสดงธรรมแล้วเห็นภิกษุยังสนใจสดับตรับฟังต่อไปอีกจึงทรงมอบหมายให้พระสารีบุตรเถระเจ้าแสดงธรรมแทน ซึ่งพระเถระได้ยกข้อธรรมปฏิบัติขึ้นสิบประการคือศรัทธาในกุศลธรรมหิริโอตปะ ความเพียรปัญญาการเงี่ยโสตสดับฟัง การทรงจำ ธรรมะการพิจารณาเนื้อความการประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ และ และความไม่ประมาทในกุศลธรรมของผู้ใดไม่มีผู้นั้นย่อมเหมือนดวงจันทร์ในราตรีกาลปัก ของผู้ใดมีผู้นั้นย่อมเหมือนดวงจันทร์ในราตรีชุนหปักษ์ ซึ่งพระบรมศาสดาได้ประทานสาธุการรับรองภาษิตของพระเถระว่าชอบแล้ว นี่แลคือความเป็นมาบางตอนของพระธรรมเสนาบดี ผู้ประกาศตนว่ามีความเจียมตนเหมือนโคถูกตัดเขาและถูกฝึกมิให้ทำร้ายใคร หรือเหมือนเด็กลูกคนจัณฑาลเมื่อเดินเข้าสู่คามนิคมมีความเจียมตนนั้น
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือรายการธรรมคีตะ ดำเนินรายการโดยพระเสถียรพงศ์พีระพัตโต และต่อจากนี้ไปเป็นบรรยากาศที่ญาติธรรมกำลังรับอาหารในแต่ละวัน โดยหลวงพ่อวีระศิลโชโต ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้แล้วค่ะ